ท่าเมื่อสักครู่นี้นะคะ เรียกว่าท่าโอโกชิ หรือว่าท่าโอบเอวทุ่มค่ะ นี่เป็นอีกหนึ่ง basic ของการปกป้องตัวเองนะคะ ในระยะประชิดของผู้หญิงค่ะ โดยเราจะใช้เอว เราจะโอบเอวนะคะ เราก็จะใช้สะโพกยกเพื่อที่จะทุ่มคู่ต่อสู้ออกไปให้ห่างตัวค่ะ
ท่าเบสิกในหลักสูตรการต่อสู้ป้องกันตัว ที่ผู้หญิงสามารถเรียนรู้วิธีป้องกันตัวเองและเอาตัวรอดจากภัยสังคม
เจ็บแขนสักข้างนึงเจ็บปุ๊บเขาทำไม่ได้แล้วพลิก ขึ้นปวดเข่า กดขยี้ขยี้ขยี้ ทุกวิชาใช้แรง แต่เราจะใช้แรงอย่างมีประโยชน์สูงสุด คนที่มีแรงน้อยสามารถใช้แรงที่มีอยู่เนี่ยล้มคนตัวโตได้ มันจึงเหมาะกับผู้หญิงและก็เด็กตัวเล็ก
น้องปุญญวีง่วนหอม อายุ 14 ปี เข้ามาเรียนศิลปะป้องกันตัวที่นี่ได้เพียงแค่1วันเปิดเผยว่า ในสถานการณ์ปัจจุบันที่ผู้หญิงตกเป็นเป้าหมายและเสี่ยงต่อการถูกคุกคามทางเพศ ศิลปะป้องกันตัวกลายเป็นสิ่งจำเป็นที่ผู้หญิงต้องเรียนรู้
ที่หนูได้ยินข่าวเรื่อง โดนข่มขืนนะคะ หนูก็อายุประมาณ 13 14 ก็คือพอๆกัน หนูก็เลยกลัวว่าจะมีปัญหาเรื่องแบบนี้ หนูก็เลยมาที่นี่เพื่อฝึกซ้อมมา เอาเบสิกเกี่ยวกับการป้องกันตัวค่ะเพื่อ
ขณะเดียวกันก็มีข้อมูลจากผู้เชี่ยวชาญด้านการต่อสู้พบว่ากว่า90%ผู้หญิงหมดสิทธิ์ในการใช้ศิลปะป้องกันตัว เพราะคนร้ายจะซุ่มรอทีเผลอหรือมีการใช้อาวุธทำให้ยากต่อการต่อสู้ สิ่งที่สำคัญที่สุดคือการหลีกเลี่ยงพฤติกรรมเสี่ยง การแต่งกายล่อแหลม หรือเดินทางในที่เปลี่ยวคนเดียว และหากมีเขี้ยวเล็บเรียนรู้ศิลปะป้องกันตัวไว้ ก็จะเป็นอีกวิธีการหนึ่งที่สามารถเอาตัวรอดจากสถานการณ์คับขันได้ ตะวันกลิ่นโกสุมถ่ายภาพ พิรยาตรีวรวัฒน์ PPTV รายงาน